เชอกับข้าวเสร็จแล้วลูกเอามากินข้าวแล้ว
นี่แม่ กับข้าวมื้อนี้อ่ะแม่ก็เป็นคนทำอีกแล้วเหรอเนี่ย แม่ดูแลหนูมาตั้งหลายปีอ่ะแม่ยังไม่พออีกเหรอไหนต้องมารับใช้สะใภ้ของแม่อีกเนี่ย
นี่แกเงียบๆหน่อยได้ไหมเมื่อคืนพี่สะใภ้แกทำโอทีกลับมาดึกเบาๆเสียงหน่อย
แม่จะไปกลัวมันทำไมเนี่ย ดั่งคำโบราณที่ว่าไว้อ่ะ สะใภ้อ่ะก็ต้องทำตัวให้เหมือนสะใภ้หน่อยสิแม่นี่อะไรเนี่ยกี่โมงกี่ยามแล้วยังไม่ลุกออกมาจากเตียงอีก
เมื่อคืนพี่สะใภ้แกทำโอทีมาทั้งคืนแถมลูกก็งอแงร้องหาแต่แม่ แกลองคิดดูสิว่าเขาเหนื่อยขนาดไหน
แม่แล้วมีใครไม่เหนื่อยบ้างล่ะคะแม่ สงสัยอะทางบ้านอะคงตามใจมันจนเคยตัวพ่อแม่เลยไม่สั่งไม่สอนไง
หนูนา จะมาหาเรื่องกันแต่เช้าเลยใช่ไหม
แล้วถ้าฉันบอกแกว่าฉันจงใจจะหาเรื่องแกอะแกจะทำไมฮะ
พอได้แล้วลูกหยุดเถียงกันได้แล้วมากินข้าวกันได้แล้วเดี๋ยวกับข้าวเย็นหมด
หนูนา เพียงเพราะเงินแสนนึงที่แกมาขอยืมฉันแล้วฉันไม่ให้แกยืมอ่ะจำเป็นต้องหาเรื่องฉันทุกวันเลยเหรอ แล้วแกดูแกสองผัวเมียสิไม่เอาการเอางานวันๆไม่รู้จะทำอะไรจ้องแต่จะขอยืมเงินฉันเพื่อไปใช้จ่าย แกรู้ไหมกว่าฉันจะหาเงินมาได้แต่ละบาทเนี่ยมันยากเย็นแค่ไหน แล้วฉันจะบอกอะไรให้แกนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเงินแม้แต่แดนเดียวแกก็จะไม่ได้จากฉัน
งั้นกับข้าวที่แม่ฉันทำอ่ะแกก็ไม่ต้องกิน
หนูนา แกรู้ไหมว่าทำไมพี่สะใภ้แกถึงมีสิทธิ์กินกับข้าวทุกอย่างในบ้านหลังนี้ ทุกวันนี้พี่สะใภ้แกเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้าน แล้วการที่เขาจะช่วยเหลือแกมันก็คือน้ำใจของเขาถ้าไม่ช่วยมันก็แล้วแต่เขา ใครจะมาฝัดฝาดเช็ดถูความขี้เกียจของแกได้ทุกวัน
นี่แม่ หนูเป็นลูกในไส้ของแม่นะนี่แม่ไปเข้าข้างคนนอกอย่างมันเหรอ
คนนอกนั่นเหรอคนนอกที่แกพูดถึงอ่ะเขาจะดูแลปฏิบัติฉันตอนแก่ซึ่งแกทำไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าแกยังอยากจะมาเหยียบที่นี่อยู่อ่ะระวังปากระวังคำของแกไว้ด้วย ไปเลยถ้าแกไม่พอใจอ่ะแกก็ไปเลยนู่นประตู
แม่
เธอ ถ้าลูกแม่ไม่ดีอ่ะแม่ก็ตัดได้แต่ลูกสะใภ้ที่ดีอ่ะมันหาไม่ได้ง่าย ค่ะแม่ ไปกินข้าวกันเถอะลูก ค่ะแม่